ถึงเวลาที่ไทยต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของเราเอง พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน วันนี้บ้านเมืองของเรากำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญ ปัญหาชายแดนที่ร้อนแรง ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้าน และการถูกกดดันจากต่างชาติ ทุกอย่างกำลังทดสอบว่าเราจะยืนหยัดได้หรือไม่ เราคงไม่อาจหวังได้ว่า ใครจะมาช่วย ใครจะเข้าข้าง ใครจะยื่นมือมาอุ้มเราไว้ได้ตลอดไป เพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งผลประโยชน์ ไม่ใช่โลกแห่งน้ำใจ ทุกชาติล้วนคิดถึงผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก ดังนั้นสิ่งที่คนไทยต้องทำในเวลานี้ คือหยุดฝากความหวังไว้ที่ใคร หยุดคิดว่าคนอื่นจะมาช่วยเรา แต่ลุกขึ้นช่วยตัวเอง เราเคยรณรงค์กินของไทย ใช้ของไทย ไทยทำไทยใช้ นี่คือแนวคิดที่เราต้องฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อให้เศรษฐกิจของเราแข็งแกร่ง พึ่งพาตนเองได้ เพราะหากเราไม่เข้มแข็งจากข้างใน วันหนึ่งเราจะถูกกดขี่จากข้างนอก ดูอย่างญี่ปุ่น ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยพ่ายแพ้สงคราม พังพินาศจนแทบไม่เหลืออะไร แต่พวกเขาลุกขึ้นสร้างชาติใหม่ ด้วยวินัย ด้วยความเพียร ด้วยความสามัคคี และด้วยการพึ่งพาตนเอง จนกลายเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจของโลกในวันนี้ ญี่ปุ่นคือบทเรียนสำคัญให้คนไทยได้เห็นว่า ชาติใดที่คนของเขาไม่ยอมแพ้ ไม่รอความช่วยเหลือ แต่ลุกขึ้นสร้างด้วยตัวเอง ชาตินั้นจะยิ่งใหญ่ได้แน่นอน พี่น้องทั้งหลาย ในสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียดแบบนี้ ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าความสามัคคี เราต้องเลิกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ต้องเลิกโทษกันไปมา แต่ต้องรวมพลังกัน เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย เราต้องสร้างประเทศให้แข็งแกร่ง ทั้งด้านเศรษฐกิจ การทหาร และจิตใจของคนไทยเอง เพราะหากเรามีแต่ความแตกแยก ไม่มีชาติใดจะเคารพเรา และไม่มีใครจะปกป้องเรา นอกจากตัวเราเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะไม่บริหารประเทศแบบลูกคุณหนูที่รอพึ่งพาความช่วยเหลือจากต่างชาติ แต่ต้องลุกขึ้นบริหารอย่างเข้มแข็ง ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อประชาชน และทำเพื่อแผ่นดินไทย พี่น้องชาวไทย ถึงเวลายืนเคียงข้างกัน ถึงเวลารวมใจเป็นหนึ่งเดียว เราจะไม่ถอย เราจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานแผ่นดินของเรา นี่คือแผ่นดินที่บรรพบุรุษได้สละเลือดเนื้อเพื่อรักษาไว้ และวันนี้คือหน้าที่ของเราที่ต้องสืบต่อ เราจะปกป้องแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ ด้วยสองมือ ด้วยชีวิต ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ทุกคนจะยืนหยัดเพื่อชาติไทย ขอให้คนไทยทั้งแผ่นดินจงลุกขึ้น ร่วมแรง ร่วมใจ ปกป้องแผ่นดินไทย เพื่อเกียรติ เพื่อศักดิ์ศรี เพื่ออนาคตของลูกหลานไทยตลอดไป
ถึงคราวไทยลุกสู้ ศึกเฝ้ารุกทุกแดน แผ่นดินคือของแทน บรรพชนผู้พลีชนม์ ใครจะช่วยใครนั้น อย่าหวังฝันจากคน ต้องพึ่งพลังตน ร่วมแรงสร้างชาติไทย กินของไทย ใช้ไทย หนุนอุตสาหให้ใหญ่ สร้างเศรษฐีด้วยใจ มิให้ชาติพ่ายแพ้ ศัตรูหมายรุกราน ดูหมิ่นเหยียบแผ่นแพ้ หวังยึดครองชะแง้ ชายแดนดุเดือดดาล มีเพียงญี่ปุ่นชาติ เคยเป็นมิตรยาวนาน เขาสู้จนพ้นกาล ก้าวยิ่งใหญ่ด้วยแรงตน เราไทยต้องถือเยี่ยง แบบอย่างเพียงหนึ่งหน ร่วมพลังใจคน ฝ่าไฟศึกไม่พรั่นพรึง เลิกลูกคุณหนูอยู่ รอพึ่งผู้มาช่วยดึง ต้องสร้างชาติให้ถึง เกียรติศักดิ์ดังบรรพชน ไฟศึกเผาแดนนี้ ร้อนดังจะผลาญคน ต้องสู้ด้วยใจทน ยอมสละเลือดเนื้อพลี สามัคคีรวมชาติ ปกป้องเขตแผ่นศรี กำแพงใจไทยมี ศัตรูจักสยบคราม ไม่ยอมให้ใครเหยียบ ไม่ให้เสียเกียรติย่ำ จะพลีชีพไม่พรำ เพื่อป้องชาติศักดิ์ศรี เลือดบรรพชนรดไว้ ให้ชาติไทยยั่งยืนนี้ ลูกไทยจงภักดี รักชาติไม่ยอมแพ้ เศรษฐกิจต้องก้าว ด้วยแรงเรากู้แผ่นแท้ สร้างสรรค์ด้วยพลังแท้ พึ่งตนเองแข็งขัน ผืนแผ่นดินเลือดรด พ่อแม่พี่น้องปน เราจะไม่ทอดตน ให้ใครเหยียบย่ำไทย ธงไตรรงค์ต้องปลิว ทั่วผืนดินฟ้ากว้างไกล คือสัญญาณเรียกไทย รวมพลังศึกครานี้ เราคนไทยขอสู้ ปกป้องอยู่แผ่นดินนี้ พลีเลือดพลีชีวี เพื่อชาติไทยชั่วกาลนาน